วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนงานครับขอบคุณท่าน
เหลืออีกเยอะมาจ้ะ
นายกสมควรโพสีขอให้กับด้านหลังด้านล่างนะครับ
อันนี้เขาเจ้าประดิษฐ์ประดอยด้วยห่วงเขา เฮ็ดขึ้นมาด้วยฝีมือชาวบ้านเนี่ยจะเฮ็ดรวมกัน งามงาม
กิจนอกผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมผู้แทนท่านวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานี568ในวันนี้ครับ
นางล่ำแล้วเหรอบ่จ้า ล่ำแล้วเหรอบ่ บรรยากาศสวยงามเลยจ้า สวนตกแต่ง หน่อยได้มาเฮ็ดอยู่นี่ เจ้าเฮ็ด ดีเฮ็ดงามป่านี่
จังหวัดอุดรธานีได้มอบหมายให้ท่านผอ.จุฬาทิพย์กินนอกครับผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมพร้อมทีมงาน
อุ้มเขา
ในนามของวัดอัมพวันบ้านโพศรีสำราญบ้านม่วงศรีสมพรครับต้องกราบขอบพระคุณ
อืม เข้าวัด
ในความกรุณาของท่านชัชวาลทองชนนายอำเภอโนนสะอาด ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานใน
บรรยากาศในงานจ้ะตอนนี้เราจะบ่ทันได้ เพิ่นน่ะห้องเขาเพิ่นเทศนี่ เขาว่าแม่นเนี่ย จ้ะ
ท่านผอว่านะครับ
บรรยากาศสวยงามจ้ะเขาเจ้า จัดเฮ็ดงานเพิ่นเขาเจ้าเฮ็ด เป็นปราสาท
จากนั้นขออนุญาตเรียนเชิญ
มาร่วมงานเขาเจ้า
นายเสถียรถวายชัยปลัดอาวุโส
ฮ่าฮ่า
อำเภอโนนสะอาดครับเข้ารับมอบของที่
บรรยากาศสวยงามหน่อยได้มาเฮ็ดอยู่นี่ เจ้าเฮ็ด ดีเฮ็ดงามป่านี่
ถวายชัยปลัดอาวุโสอำเภอโนนสะอาด
อันนี้ก็เฮ็ดเรื่องของเขาได้เลยจ้า
ท่านผอจุฬาทิพย์กิจนอกผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมจากสำนักงาน
งามคักเลยเขาเจ้าเก็บเขาไว้ อุ้มเขา
ในนามของวัดอัมพวันบ้านโพศรีสำราญบ้านม่วงศรีสมพรครับต้องกราบขอบพระคุณ
โทษนะ ทางไหนจ้า คนเราอยู่ห้างคนเดี๋ยวค่อยโทรหาเราก็ได้ดอก
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนงานครับขอบคุณท่าน
เหลืออีกเยอะมาจ้า
นายกสมควรโพสี
ตอนนี้ก็เป็นเขาด้วยนี่จ้า ตอนนี้ก็เป็นเขา พี่น้อง ให้เบิ่งอันข้างหน้า กระดอยได้ดีนะ เออเขาตกแตกว่าสั่น ตะหอยอยู่นี่ ป้าเถอะ ป้าตัวข้าเจ้าก็เฮ็ดได้ดีคักแน่เลย ว่าเขาตกแตก อ๋อ ว่าเขาตกแตกกันมาแต่เขาตกแตกแล้วมั้ง อันนี้จะบรรยากาศ นั่งล่ำกับค่ะ นั่งล่ำกับค่ะซอยจ้ะ หอยได้มาเฮ็ดอยู่นี่ เจ้าเฮ็ด ดีเฮ็ดงามป่านี่ แดงเลยเด้
วัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีทุกท่านนะครับที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็น ประธานแล้วก็ร่วมในพิธีในวันนี้ครับ
อันนี้จะบรรยากาศ นั่งล่ำกับค่ะ นั่งล่ำกับค่ะซอยจ้ะ ประดิษฐ์ประดอยด้วยอัน ต้นเขาด้วยจ้ะห่วงเขาเลยเขาเจ้ามาเฮ็ด
ผมในลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านชัชวาล
นี่ ตรงนี้ก็เป็น
ท่านประธานนะครับ
จ้าพี่น้องมื้อนี้มาร่วมงาน
บนโพธิสำราญนะครับ
อยู่วัด
แล้วก็
อัมพวัน เพิ่นน่ะห่วงเขาเพิ่นเฮ็ดนี่ เขาว่าแม่นเนี่ย อุ้มเขา
ในนามของวัดอัมพวันบ้านโพสีสำราญบ้านม่วงศรีสมพรครับต้องกราบขอบพระคุณธานีเข้ารับมอบของที่ระลึกจากพระอาจารย์เจ้าวาดครับ
ว่ารับจากกลุ่มแล้ว ว่าเพิ่นมีจากกลุ่ม
ครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพสีสำราญ
อ๋อเขาเจ้าเหลืออยู่
พร้อมคณะผู้บริหารครับแล้วก็ขอขอบคุณคณะทีมงานของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้ท่านวัฒ
เพิ่นน่ะห่วงเขาเพิ่นเฮ็ดนี่ เขาว่าแม่นเนี่ย
ของที่ระลึกจากพระอาจารย์เจ้าวาดนะครับ
อันนี้เขาเจ้าประดิษฐ์ประดอยด้วยห่วงเขา เฮ็ดขึ้นมาด้วยฝีมือชาวบ้านเนี่ยจะเฮ็ดรวมกัน งามงาม ตอนนี้ก็เป็นเขานี่จ้ะ ตอนนี้ก็เป็นเขา พี่น้อง ให้เบิ่งอันข้างหน้า เขาตกแตกว่าจ้า
เขาเปียก
โอ้
เขาได้เขาได้ดิ
ว่าเขา อ๋อ
ไว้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 เหรอ
อืม
คันว่าซอย ไว้
ท่านประธานนะครับ
จ้าพี่น้องมื้อนี้มาร่วมงาน
วัฒนธรรมนะครับบนโพสีสำราญนะครับ
อยู่วัด
แล้วก็
อัมพวันเห็นบ่ โอ้เฮ็ดดีแฮงแน่เนาะ เข้าครัว
ถ้าถือว่าใช่หลายก็บ่หลายหรอก
ก้มเขา
ในนามของ วัดอัมพวัน บ้านโพสีสำราญบ้านม่วงศรีสมพรครับต้องกราบขอบพระคุณ
เพิ่นน่ะห้องเขาเพิ่นเฮ็ดนี่ เขาว่าแม่นเนี่ย
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนงานครับขอบคุณท่าน
เหลืออีกเยอะมาจ้ะ หน่อยได้มาเฮ็ดอยู่นี่ เจ้าเฮ็ด ดีเฮ็ดงามป่านี่
ธานีเข้ารับมอบของที่ระลึกจากพระอาจารย์เจ้าวาดครับ
ว่ารับจากกลุ่มแล้ว ว่าเพิ่นมีจากกลุ่ม
ไว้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 หรอ
ว่าท่านได้ ฟ้อนรำเขาเจ้าพัก สวยงาม เพิ่นน่ะห้องเขาเพิ่นเทศนี่ เขาว่าแม่นเนี่ยดอยได้ดีนะ เออเขาตกแตกว่าซั่น
3 เดือนที่เพิ่นหอย
ตะหอยอยู่นี่ ป้าเถอะ สวยงาม
พิธีในวันนี้ครับขอบคุณคุณนายวรประภัยสารบัญ ภริยาท่านนายอำเภอท่านนายกสมควรโพสีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพสีสำราญนายสัญญา
เขาเปลือกเขามาขัว
อะไรก็จ้ะ
เขาต้องแตก
เขาตกแตกกันมานี่ เออเขาเจ้าประดิษฐ์
ครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพสีสำราญ
เขาเจ้า
ของคณะผู้บริหารครับแล้วก็ขอขอบคุณคณะทีมงานของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้ท่านวัฒนธรรม568ในวันนี้ครับ
อากาศสวยงามเลยจ้ะ แตง หน่อยได้มาเฮ็ดอยู่นี่ เจ้าเฮ็ด ดีเฮ็ดงามป่านี่ ตอนนี้ก็เป็นเขานี่จ้ะ ตอนนี้ก็เป็นเขา พี่น้อง ให้เบิ่ง
2568 ในวันนี้ครับ
อากาศสวยงามเลยจ้ะ สวนผักแตง
ไว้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 เหรอ คันว่าใช่ ถ้าเข้าไฟไว้เดี๋ยวแล้วไว้